ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาคห้า Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ ป้ายบอกทางกาลเวลา แล้วมันหมายความว่าไง มันหมายความว่าป้ายมิติอวกาศนี้ควรจะอยู่ในรูปแบบดั้งเดิม ไม่ใช่ไหลออกมาจากแดนเทพ แต่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในจักรวาล ไม่รู้ว่ามันตกลงมาบนโลกนี้ได้อย่างไร ป้ายบอกทางเวลาขนาดใหญ่ขนาดนี้ไม่สามารถวัดค่าได้อีกแล้ว พูดง่ายๆก็คือ ต่อให้เป็นโลกแห่งใหม่เอี่ยมแต่ในระหว่างการพัฒนา ป้ายมิติเวลาขนาดใหญ่ขนาดนี้ยังใช้ไม่หมดไปหลายหมื่นปี พอที่จะขยายพื้นที่ขนาดใหญ่ มันมีบทบาทสำคัญในการควบคุมหลายด้านในโลกของพระเจ้า การตกอยู่ในมือของราชามารเหล่านั้นอาจไร้ประโยชน์ แต่หากตกไปอยู่ในมือของถังซานเขารู้วิธีจัดการกับป้ายมิติเวลานี้ เวลานี้ถังซานรู้สึกกังวลเล็กน้อย เขากลัวว่าหากจักรพรรดิมารองค์หนึ่งจะบอกว่าข้าต้องการ และให้ราคาสูงลิบ หากไม่ใช่เพราะกังวลว่าจะถูกจักรพรรดิมารจิ้งจอกสวรรค์จับตัวไป ถังซานคงต้องเพิ่มโชคดีให้กับตัวเองจริงๆ โชคดีที่คู่แข่งที่เขากังวลไม่ได้ปรากฏตัวจริงๆ สนามทั้งหมดยังคงเงียบอยู่ตลอดเวลา ห้าพัน เหรียญถ้าซื้อขยะกลับไป ไม่มีใครอยากได้ ถ้าไม่มีการเสนอราคาจากห้อง วี ไอ พี แล้ว ล็อตนี้คงได้แต่เสียใจ ผู้ประมูลเผ่าจิ้งจอกฟ้ากำลังจะปิดการประมูล ทันใดนั้นราคาหนึ่งก็ปรากฏขึ้นแล้ว หมายเลขสามสามหกห้าพันเหรียญธาตุ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ผู้ประมูลรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ถังซานลงมือประมูล ป้ายบอกเวลาและห้วงเวลาเป็นสิ่งที่เขาต้องยึดไว้ ต่อให้ทุ่มทุกอย่างก็ต้องเอาชนะให้ได้ ของสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์ต่อราชาอสูร แต่หากได้มาอยู่ในมือของเขา หลังจากการเปลี่ยนแปลงของเขาแล้ว นี่ก็คืออาวุธระดับเทพชิ้นหนึ่งเป็นศาสตราวุธศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริง ข้าไม่เคยคิดเลยว่าของดีในที่แห่งนี้จะมีมากมายถึงเพียงนี้ มันน่าตื่นเต้นมาก การเก็บเกี่ยวในวันนี้มาถึงจุดนี้แล้ว ถังซานพอใจกับการประมูลครั้งใหญ่ครั้งนี้แล้ว อาจกล่าวได้ว่าเกินความคาดหมาย หลังจากคว้าป้ายบอกทางเวลานี้ไป เขาก็ไม่ต้องดูของสองชิ้นสุดท้ายเลย แค่นี้ก็พอใจมากแล้ว หลังจากถามราคาสามครั้งที่ยากลำบากค้อนปิดประมูลก็ตกลงมา ถังซานคว้าหินเชื่องช้าก้อนนี้ไปโดยไม่มีความเสี่ยงใดๆ ถังซานถอนหายใจอย่างโล่งใบหน้าเต็มไปด้วยความลำพองใจ เขาแทบรอไม่ไหวที่จะพุ่งเข้าไปหาป้ายมิติอวกาศนี้ไว้ในมือของเขา หลังจากที่ป้ายลอยฟ้าถูกผลักออกไปผู้ประมูลเผ่าจิ้งจอกฟ้าก็ถอนหายใจด้วยความโล่ง และหลุดพ้นจากสภาพที่เชื่องช้าก่อนหน้านี้มีคนซื้อมันจริงๆเหรอ ยังคงเป็นหมายเลขสามร้อยสามสิบหกที่ลึกลับเหรียญธาตุที่สะสมมานี้น่าจะมีเกือบหมื่นเหรียญแล้ว ผู้ประมูลอดไม่ได้ที่จะมองไปยังทิศทางที่ถังซานอยู่ถังซานก็ไม่อยากทำตัวสูงส่งเช่นนี้ เช่นกัน เมื่อต้องเผชิญหน้ากับของดีที่ไม่มีความต้านทานเขาก็ไม่สนใจเรื่องพวกนี้แล้ว ถังซานหยิบอุปกรณ์สื่อสารอีกชิ้นหนึ่งออกมาสวมไว้บนใบหูของตนเอง พลังทางสายเลือดถูกฉีดเข้าไปเปิดการติดต่อสื่อสาร พี่สวีข้าสงสัยว่าข้าจะได้รับเงินจากการประมูลวงเวทสายเลือดเมื่อวานนี้สำหรับปรมาจารย์หรือไม่ พระอาจารย์ซื้อของบางอย่างในการประมูลและต้องการจ่ายเงินทีหลัง อุปกรณ์สื่อสารชิ้นนี้มาจากหอการค้าหลิงซีสำหรับถังซานแล้วการประมูลก็ถือว่าจบแล้ว แต่เมื่อเขาจากไปเขาต้องจ่ายเงินค่าประมูลทั้งหมดของเขาในการประมูลครั้งนี้ถึงจะจากไปได้ ไม่มีปัญหาทางเราพร้อมแล้วพระอาจารย์ต้องการเมื่อไหร่ เราจะรอท่านอาจารย์ที่โคลอสเซียม ถังซานกล่าวว่าข้าจะเป็นตัวแทนของพระอาจารย์เพื่อตัดสิน อาจจะมาเร็วนี้หลังจากสิ้นสุดวันประมูลของสิ่งมหัศจรรย์ งั้นก็รบกวนพี่สวีแล้วท่านปรมาจารย์รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับการประมูลครั้งนี้ แต่น่าเสียดายที่การสร้างแผ่นจานค่ายกลเวลานั้นยากเกินไปพระอาจารย์บอกว่าครั้งนี้โชคดีมากจึงจะประสบความสำเร็จ ครั้งต่อไปหากท่านมีเลือดบริสุทธิ์ที่ดีกว่าคุณสามารถขอให้อาจารย์ลองทำดู แน่นอนแน่นอนขอบคุณพระอาจารย์แทนข้าด้วย คราวนี้ทำให้เราเปิดตาจริงๆกลุ่มศูนย์กลางการค้าตรงเทียนที่ยึดข่ายพลังโลหิตได้เกรงว่าการหมุนเวียนเงินทุนของพวกเขาในช่วงนี้คงจะมีปัญหา ห้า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 โปรดช่วยพวกเราด้วยสายเลือดที่พระอาจารย์ต้องการในอนาคต ตราบใดที่ทางเรามีของที่พวกเราต้องการก็สามารถเอามาให้พระอาจารย์ได้ก่อน สุดท้ายเมื่อส่งแผ่นจานแล้วค่อยหักค่าของมันออกไป แผ่นข่ายพลังเวลาทำให้การประมูลครั้งนี้ตกตะลึงเป็นอย่างมากแม้ว่าการประมูลจะยังไม่จบ แต่หอการค้าหลิงซีได้รับคำสั่งและสอบถามมามากมายผลลัพธ์ที่สวีจือหรานต้องการนั้นปรากฏออกมาอย่างเต็มที่ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นแผ่นจานค่ายกลที่ถังซานมอบให้มันก่อนหน้านี้ ไม่ได้เป็นแค่แผ่นจานค่ายกลแห่งกาลเวลาเท่านั้นยังมีแผ่นจานค่ายกลอื่นๆอีกมากมาย แน่นอนว่ามีแผ่นดิสเวลาเพียงแผ่นเดียวแต่แผ่นดิสอื่นๆก็ค่อนข้างดี ด้วยราคาที่สูงของแผ่นจานค่ายกลเวลามูลค่าของแผ่นจานค่ายกลเหล่านี้จึงพุ่งสูงขึ้นตามไปด้วย มันเพียงพอที่จะทำให้หอการค้าหลิงซีได้รับผลกำไรอย่างมาก ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้หอการค้าหลิงซีจึงมีความไว้วางใจในปรมาจารย์ค่ายกลผู้นี้มาก ขณะที่ถังซานกำลังสนทนากับสวีจือหรานอยู่ๆของหายากชิ้นที่สองก็ถูกนำไปยังแท่นประมูลแล้ว มันเป็นซากกระดูกถูกต้องมันเป็นกระดูกกระดูกขนาดใหญ่มาก ดูจากรูปร่างแล้วมันมีลักษณะเป็นมังกรแต่ไม่มีปีก การประมูลของสิ่งมหัศจรรย์ชิ้นที่สองในวันนี้คือกระดูกชิ้นนี้กระดูกของมังกรทะเลในตำนาน จากขนาดของกระดูกนี้เผ่ามังกรทะเลผู้นี้น่าจะเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลอย่างแท้จริง การมีอยู่ของมหาราชาอสูรถ้าไม่ได้คิดถึงคนที่ปรากฏตัวในเมืองเคเรยี่ก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นการคงอยู่ของมหาอำนาจแห่งท้องทะเลเช่นนั้นคนผู้นี้สมควรที่จะเป็นยอดฝีมือที่แข็งแกร่งที่สุดในทะเลสีฟ้าไร้ที่สิ้นสุด กล่าวกันว่ากระดูกของเผ่ามังกรทะเลมีไขกระดูกเป็นยาบำรุงกำลังโลหิตทุกสาย โดยเฉพาะสายเลือดธาตุน้ำที่ช่วยได้มากยิ่งกว่าเดิมกระดูกชิ้นนี้ได้รับการประเมินจากทุกคน มันมีพลังมาก มันต้องมีไขกระดูกอย่างแน่นอนกระดูกของมันยังเป็นสมบัติล้ำค่าและสามารถใช้สร้างอาวุธได้ ราคาเริ่มต้น ห้าพัน เหรียญธาตุ ห้าพันห้าร้อย เหรียญธาตุ มีการเพิ่มราคาทันที เมื่อเทียบกับหินแห่งความเชื่องช้าก่อนหน้านี้มูลค่าของกระดูกของราชาอสูรเผ่ามังกรทะเลผู้นี้ก็คำนวณได้ง่ายกว่ามาก กระดูกแข็งสามารถทำอาวุธและไขกระดูกเป็นยาชูกำลังที่มีค่านี่เป็นการดำรงอยู่ระดับบนสุดของสิ่งมหัศจรรย์อย่างแน่นอน มันเป็นเรื่องง่ายที่จะใช้มันเมื่ออยู่ในมือของช่างฝีมือที่ดีมูลค่าของมันจะต้องเปล่งประกายอย่างแน่นอน ถังซานสนใจของสิ่งนี้หากไขกระดูกมีมนต์ขลังเช่นนั้นหากใช้ให้ศิษย์พี่ใหญ่ พลังทางสายเลือดของศิษย์พี่ใหญ่จะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน สิ่งเดียวที่น่าเสียดายคือศิษย์พี่ใหญ่เป็นธาตุน้ำแข็งธาตุน้ำช่วยเขาได้ค่อนข้างจำกัด เมื่อราคาประมูลสูงกว่า หนึ่งหมื่น เหรียญถังซานก็ล้มเลิกความคิดที่จะประมูลไปแล้ว อัตราส่วนราคากับประสิทธิภาพมันต่ำเกินไปเก็บเงินไว้เพื่อซื้ออย่างอื่นดีกว่า ส่วนกระดูกของเผ่ามังกรทะเลทำอาวุธถังซานไม่ได้สนใจเลย ของสิ่งนี้แม้จะมีความแข็งดีแต่ความเหนียวยังไม่พอมันจะดีกว่าโลหะผสมชั้นดีที่เขาหลอมขึ้นมาเองได้อย่างไร ครั้งนี้แค่หินสีดำก้อนใหญ่ก้อนนั้นเขาก็พอใจแล้ว ในที่สุดกระดูกของเผ่ามังกรทะเลระดับราชาอสูรก็ขายได้ในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญธาตุ สิ่งต่อไปคือรายการสุดท้ายของเราในวันนี้และยังเป็นจุดสิ้นสุดของวันประมูลของสิ่งมหัศจรรย์เชิญของถัดไป ชิ้นที่แล้วใช้เวลานานมากที่สำคัญคือกระดูกของเผ่ามังกรทะเลถูกส่งมานั้นลำบากมาก มันแขวนลงมาจากฟากฟ้าหลังจากผ่านการอนุมัติพิเศษของศาลบรรพบุรุษแล้ว เผ่ามันที่บินได้ไปขนส่งมา กว่าจะดึงมันออกไปได้นั้นยากเย็นแสนเข็ญ ถังซานลุกขึ้นจากห้องประมูลของตนเองแล้วขอเพียงรายการสุดท้ายนี้ไม่ทำให้เขาสนใจอย่างหาที่เปรียบมิได้ เขาก็เตรียมตัวจากไปรีบเร่งกลับไปยังเมืองเคเออี รถเข็นขนาดใหญ่ถูกผลักขึ้นอย่างช้าๆเมื่อรถเข็นถูกผลักเข้าไปในพื้นที่ประมูล แม้แต่บนภูเขาก็ยังรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิในอากาศที่ลดลงอย่างรวดเร็วคุณสมบัติของน้ำแข็ง ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลัง